สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มาได้จากกิน แกงไก่ใส่เส้นฮ้อนวันนี้กินกับลูกนะคะวันนี้เป็นเดี๋ยวมีอันขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวไข่มันอยู่ตรงกลางอ่ะนะ
Oh yeah, spicy.
เนี่ย <laughs> มีอันใส่พริกไปตั้งว่าหลายลืมว่าแม่นว่าลืมดอก มันเพลินนะใส่ไปจากเม็ด6เม็ดพุ่นเนาะสวัสดีจ้ามาเด้อค่ะ กินแกงไก่ใส่เส้นร้อนเนาะ <laughs> ก็เจ้าสิทวงว่ามีแอนกินเส้นอีก มีแอนมากินเส้นนะลูกกับมักนะพอบ้านไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเอาแซ่บ spicy สำหรับมีแอนว่ากำลังดีกำลังแซ่บอันใช้ปลาแดกไปซ้ำนั่นน่ะพอดีแล้วนะคะบ่ต้องเติมอย่างอีกบ่ซั่นมันสิเค็มโพดโอเคฮะเนี่ย
Mm-hmm.
พ่อบ้านไปเฮ็ดงานค่ะมื้อนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะ วัน Thanksgiving
Hot.
ฮอตหนึ่งบาท <coughs> โอเคแล้ว
Mm-hmm.
เส้นมีแอนแช่น้ำก่อนนะเพราะสั่นมันสิเหนียวฮ้อนฮ้อนฮ้อน
Also fine now.
โอเค
Mm-hmm.
For the bone. กำลังดี ตัดผม ต้องเบ้า ไปแหนกระดูก Good.
Mm-hmm.
Spicy. <laughs>
It's fine. It's not. It's fine. It's not that spicy. Only the broth.
สาวๆลดความอ้วนให้กินจั่งซี้ก็บ่อ้วนเนาะ ใส่ปลาก็แซ่บเด้อเส้นฮ้อนนี่ กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดล่ะค่ะ แต่ว่า ตั้งใจสิกินจั่งซี้ มื้อวานเป็นวัน Thanksgiving ค่ะ บ่แม่นมื้อวานมื้อนี้ แต่ว่า กินดินเนอร์เมื่อวาน พ่อบ้านเฮ็ด <laughs> พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าว Thanksgiving ปีนี้บ่ได้ไปกินกับย่าเพราะว่ามันโควิด-19 ไปบ่ได้
That was spicy.
กินบ้านไผบ้านมัน ย่าเพิ่นเคร่งครัดค่ะ นะ
Ooh.
อืม
Got my face.
อืม หนูคะ I give you a chicken and noodle. มื้ออื่นแม่นก็ไปเฮ็ดงานละ น้องโอเว่นก็ไปโรงเรียน พ่อบ้านก็ไปเฮ็ดงาน ยามเลิก ยามมีแอนเลิกงานจั่งซี้ บ่ค่อยได้เห็นพ่อบ้านเนาะ มีหมู่บ้านได้อยู่นำกัน พ่อบ้านเลาไป ตกปลา <laughs> ตกปลาหลังเลิกงาน มีอันก็เลิกมาฮอดบ้านก็ทุ่มกว่าแล้วแม่จ้ะ มันค่ำแล้วมัน ถึงมันก็เลิกแล้วอ่ะ ลูกก็กินไปแล้วมีแอนก็ กินไปแล้วอยู่ที่ทำงาน ไม่ได้เฮ็ดคลิป ปานใดกับครอบครัว ทั้งมีแอนบ่ เอาแบบว่า แบบ เจ้าของบ่มีเวลาจังซี้เจ้าของแบบว่าบ่พร้อมก็บ่อยากเฮ็ดจังซี้เนาะ เนาะจ้ะเนาะ เป็นว่าพ้อกันอาทิตย์ละเทื่อเนาะจ้ะเนาะ กำลังดีพ้อกันซุมื้อโพดก็สิเบื่อกันเนาะ กินกระดูกไก่ เอาเนื้อให้ลูก แม่กินกระดูก <laughs> บ่คือบ้านเฮาเด้ พ่อแม่กินเนื้อเอากระดูกให้ลูก เคยได้ยินบ่ ฮอด <laughs> คุณบ่าว Thanksgiving เขาเจ้าส่วนมากก็กินคล้ายๆกับคริสต์มาสไปไก่งวง ไก่ เนื้อย่างเนื้อ โรสบีฟแฮมอิหยังไปจั่งซั้นน่ะค่ะแล้วแต่เขาเจ้าสิอยากกินหยังเนาะ แต่ว่าพวกพี่แอนกินน่ะ กินไก่ เพราะว่าไก่งวงมันใหญ่โพดมันกินบ่หมด ขนาดกินไก่ยังกินบ่หมดเลย จ้า มีแอนกับพ่อบ้านเกือบถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ผิดไปแค่ตัวเดียว แต่ว่าเขาเจ้าก็ให้อยู่ รางวัลที่หนึ่ง70 ล้าน เกือบ ผิดไปตัวเดียวไหมจ๊ะผิดไปตัวเดียวอีหลีเด้ แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้5,000เหรียญ แล้วก็ เดือนนี้ มีอันได้เงิน โควิด-19 เพราะว่าไปเฮ็ดงานไง รัฐบาลจ่ายแต่ว่า จ่ายให้ ก็หลายเติบอยู่แต่ว่า เบ็ดเสร็จหักแวตหักหยังเข้าไปจังซี้ ซ้ำว่าได้ครึ่งต่อครึ่ง แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ถือว่าเป็นโบนัส จริงๆบ่ได้คิดว่าสิได้ซ้ำเนี่ย ได้ กินอิ่มแล้วจ้าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปหนู สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับกดที่ดำเมรครับ Ann Hancock ขอบคุณครับ
กินอิ่มแล้วจ้ากินบ่ไหวแล้วแตงโมไว้ได้กินมื้อหลังแอนขอให้สุผู้สุคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำค่ะสู้ๆค่ะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนนะจ๊ะเนาะมีแอนไปแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ก็กินข้าวกับลูกเนาะ น้องบักก็ นั่นล่ะจ้ะ เห็นน้องบักบ่ น้องบักน่ารักบ่จ้ะ บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะมีความสุขจ้าดูแลสุขภาพนะคะอากาศเปลี่ยนนะคะ ไปลง ก็คลีน